ผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการสอนหาไอเทม Nominating Contract ทุกคนหรือว่าไอเทมห้าดาวเนี่ยผมเพื่อจะเอามาแลกฟีเจอร์แบบฟรีๆนั่นเองนะครับผมหรือว่าแลกฟีเจอร์แพ็คนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับแพ็คนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ Player Transfer ทุกคนหรือว่านักเตะที่มีการย้ายทีมในตลาดล่าสุดนั่นเองนะครับก็ มีนักเตะฟีเจอร์ที่โหดๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็มาดูกันนะครับว่า ทำยังไงนะผมถึงได้ไอเทมห้าดาวเพื่อมาแลกฟีเจอร์ในแพ็คนี้นั่นเองครับก็เดี๋ยวจะมาสอนให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ เพียงแค่เราทำตามนี้ก็คนจะได้ไอเทมห้าดาวทันทีเลยนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็มาที่ match event กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็มาเริ่มที่อีเวนต์อันแรกนั่นเองนะครับ และก็ที่ status ทุกคนนี่เลยนะครับผมรางวัล reward นะครับผมหรือว่ารางวัลสูงสุดนั่นเองนะครับก็จะได้รับไอเทมห้าดาวไปนั่นเองครับผมหรือว่าไอเทม nominating contract นั่นเองครับ โอเคทุกคนก็กดเข้ามาที่อีเวนต์เลยแล้วกันนะครับ มาดูส่วนของการตั้งค่ากันก่อนเลยครับผมสำหรับ match level นะครับผมหรือว่าระดับความยากของบอทนั่นเองนะครับทุกคนก็มีตั้งแต่ง่ายจนถึงยากเลยครับผมก็เริ่มที่ beginner นะครับทุกคนแล้วก็ amateur นะครับผม regular professional นะครับ top player ทุกคน superstar และปิดท้ายด้วย legend นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือในส่วนของ จะปรับว่าเราจะเล่นเองนะทุกคนหรือว่าจะให้บอทเล่นให้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยครับผมก็เลือกไว้ที่ superstar กันนะทุกคนเพราะว่าถ้าชนะผมจะได้ประมาณ พัน แต้มนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้เลยทุกคนก็มาดูในส่วนของรายละเอียดรางวัลกันก่อนเลยแล้วกันครับ สำหรับรายละเอียดรางวัลนะทุกคนก็ได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เริ่มที่ สองร้อยห้าสิบ point ทุกคนรับทันทีผมสำหรับ สี่พัน Training Program นี่นะครับแล้วก็ ห้าร้อย point รับไป สี่หมื่น จี พี นะผม เจ็ดร้อยห้าสิบ point ก็ไอเทม up level นั่นเองครับผมแล้วก็เมื่อถึง พันห้าร้อย point นะผมรับไปทันทีครับผมสำหรับไอเทมสี่ดาวนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยคนแล้วก็ระหว่างนั้นก็เป็น จี พี กับ อี เอ็กซ์ พี Training Program นั่นเองครับผมหรือว่าไอเทม up level นั่นเองนะครับโอเคผมแล้วก็ของรางวัลสูงสุดนะผมนั่นก็คือ สามพัน point เนี่ยผมก็รับทันทีนะครับสำหรับไอเทมห้าดาวหรือว่าไอเทม Nominating Contract สำหรับการแลกเป็นฟีเจอร์ห้าดาวนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยครับทุกคนก็อย่าลืมแวะมาเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็เพียงแค่เราไปเล่นกับบอทเท่านั้นนะครับทุกคนก็เล่นเรื่อยๆผมจนครบ สามพัน point นี่ครับผมก็ จะได้รับทันทีนะผมสำหรับไอเทมห้าดาวนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับก็ เดี๋ยวกลัวว่าคลิปจะยาวทุกคนผมข้ามไปที่ตอนที่ผมเล่นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็สำหรับตอนนี้ผมทำการเล่นเสร็จแล้วนี่ครับผมหรือว่าเล่นครบตาม point ที่ต้องการแล้วนี่นะผมก็อันนี้ผมเลือกเป็นซูเปอร์สตาร์ทุกคนก็น่าจะได้ประมาณ เก้าร้อยถึงพัน แต้มนั่นเองนะผมถ้าเราเอาชนะได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยทุกคนก็มากดรับรางวัลกันเลยแล้วกันนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้เลยผมก็รับทันทีผมสำหรับไอเทมห้าดาวนะผมหรือว่าไอเทม Nominating Contract นั่นเองนะครับก็เพียงแค่เราเล่นกับบอทให้ครบ สามพัน point เท่านั้นนะผมก็รับทันทีผมสำหรับการแลกฟีเจอร์ฟรีๆนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยทุกคนก็โอเคทุกคนก็กลับมาที่หน้าแรกกันก่อนเลยกันนะผมก็มากดรับรางวัลกันก่อนเลยแล้วกันครับ นี่นะครับทุกคนก็เมื่อได้ครบ สามพัน point แล้วผมก็ได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็นี่เลยนะครับ รางวัลสูงสุดก็คือไอเทมห้าดาวนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีไอเทมสี่ดาวด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ จี พี นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วทุกคนก็มาเปิดแพ็คกันเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับแพ็คนี้นะคนเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะแลกใครนั่นเองนะครับคนสำหรับ สิบสาม ฟีเจอร์ที่มีอยู่ในแพ็คนี้นั่นเองนะครับก็ หลายๆคนก็จะเลือกเป็นดาร์วินนูนเยสนะครับผมเพราะว่าว่ากันว่าเป็นนักเตะที่ค่าพลังแฝงโหดกว่าค่าพลังนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวที่ของผมนะผมมีดาร์วินนูนเยสอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าในแพ็คนี้นะครับ ผมจะทำการแลกเป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์แล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนก็กดแลกไปเลยแล้วกันนะครับ นี่เลยทุกคนก็กดแลกไปแบบฟรีๆเท่านั้นนะครับผมเพียงแค่เราไปเล่นกับบอทเท่านั้นนะครับผมก็ได้ทำการแลกฟีเจอร์แบบฟรีๆนั่นเองครับ โอเคประมาณนี้แล้วทุกคนก็อย่าลืมแวะไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับผมเลยก็และในส่วนของคลิปหน้านะผมจะให้ผมอธิบายคลิปแบบไหนผมเลยก็อธิบายภารกิจแบบไหนก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วทุกคนก็ แลกใครกันแล้วบ้างเราคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคตามนี้แล้วทุกคนก็อย่าลืมแวะไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับหากผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำการสอนอัพเลเวลนักเตะเหล่านี้แล้วกันนะครับโอเคทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.